สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีความรู้มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมนำเหรียญหลวงพ่ออิน วันย่านซื่อนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ มาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆกันนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออิน วัดย่านซื่อนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เหรียญหลวงพ่ออินเนี่ย จะมีด้วยกันสองพิมพ์นะครับ จะมีด้วยกันสองพิมพ์ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ส่วนพิมพ์ธรรมดานะครับ ผมเคยทำคลิปลงไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากจะดูก็ลองค้นหาย้อนหลังดูนะครับ หลวงพ่ออินจะสร้างด้วยกันสองพิมพ์นะครับ จะมีทั้งสองพิมพ์เนี่ยจะมีผิวสองสีสองแบบนะครับ คือแบบที่หนึ่งคือผิวไฟ ผิวไฟจะมีแบบนี้นะครับ ผิวไฟเนี่ยผิวจะเป็นผิวไฟแดงๆนะครับ ส่วนแบบที่สองจะเป็นผิวรมดำนะครับ เป็นผิวรมดำ ส่วนเนื้อนะครับ เนื้อเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ หลวงพ่ออินรุ่นแรกเนี่ยจะมีเนื้อเดียวครับ จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ จะมีทองแดงผิวไฟและทองแดงรมดำนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู เหรียญพิมพ์นิยมกันนะครับ พิมพ์นิยมหลายคนอาจจะเรียกว่าพิมพ์ไม่ยืดนะครับ บล็อกไม่ยืดหลังมีจิก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ผมมีวิธีการแยกบล็อกแบบไหนนะครับ อันดับแรกก่อนที่เราจะดูของแท้ของเก๊นะครับ เราต้องแยกบล็อกให้ได้ก่อนนะครับ การแยกบล็อกนะครับ ไม่ยืดไม่ยืดก็คือตัวหนังสือนะครับ ดูที่ตัวหนังสือนะครับ จะไม่มีรอยยืดหรือเส้นยืดนะครับ นี่นะครับ นี่คือบล็อกนิยมนะครับ บล็อกนิยม ตัวหนังสือจะไม่ยืดนะครับ ต่างจากบล็อกธรรมดานะครับ บล็อกธรรมดาเนี่ย ตัวหนังสือเขาจะยืดนะครับ ตัวหนังสือจะมีเส้นยืดยืดนะครับ แต่เหรียญนี้เป็นบล็อกนิยมพิมพ์นิยมนะครับ ตัวหนังสือจะแบบนี้นะครับ สองนะครับ หลังมีจิก หลังมีจิกเราก็ต้องดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีจิกเราดูตรงไหน ผมดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หลังมีจิกคือบริเวณนี้นะครับ สองหลุมสองจุดนี้ครับ นี่เป็นที่มาของคำว่าหลังจิกนะครับ ตัวหนังสือไม่ยืดหลังจิกก็แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราแยกบล็อกได้แล้วนะครับ ว่าเป็นบล็อกไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ของแท้ของเก๊นะครับ มาดูวิธีการแยกของแท้ของเก๊นะครับ เวลาผมจับเหรียญขึ้นมาถึงนะครับ อันดับแรกที่ผมดูนะครับ ผมจะดูด้านหลังเลยนะครับ ผมจะพลิกดูบริเวณขอบเหรียญด้านหลังนะครับ ขอบเหรียญ รอบๆเหรียญนะครับ จะต้องประมาณนี้นะครับ ความหนานะครับ ความหนาของขอบเหรียญนะครับ ระยะความหนาของขอบเหรียญจะประมาณนี้นะครับ จะต้องไม่หนาเกินนะครับ ของเก๊ ขอบเหรียญเนี่ยจะหนานะครับ ขอบเหรียญเนี่ย จะหนามากนะครับ หนากว่าของแท้นะครับ สองนะครับ ตัวตัดนะครับ ตัวตัดขอบ ตัวตัดขอบเหรียญนะครับ จะของแท้นะครับ ของแท้จะมีรอยปลิ้นนะครับ ของแท้จะเป็นรอยปลิ้นปลิ้นแบบนี้นะครับ และเหรียญไหนที่ปลิ้นเยอะนะครับ ที่ปลิ้นเยอะ เขาอาจจะเก็บ อาจจะแต่งด้วยตะไบนะครับ อาจจะมีการเก็บการแต่งด้วยตะไบนะครับ นี่นะครับ แต่เหรียญนี้ตัวตัดเขาตัดขาดนะครับ ตัวตัดเขาตัดขาด รอยปลิ้นยังน้อยครับ รอยปลิ้นน้อยไม่จำเป็นต้องเก็บด้วยตะไบนะครับ เห็นไหมครับ รอยเก็บตะไบไม่ค่อยมีนะครับ เหรียญนี้ แต่บางเหรียญ เหรียญไหนที่มีขอบปลิ้นเยอะๆนะครับ เขาก็จะเอาตะไบเนี่ย ลบ ลบเหลี่ยมที่ปลิ้นปลิ้นประมาณนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ วิธีการดูของแท้ของเก๊ของผมนะครับ ยันตัวนี้ครับ ดูบริเวณหัวยันตรงนี้นะครับ หัวยันของแท้นะครับ จะต้องเป็นหัวนะครับ ลักษณะเนี่ยจะต้องเป็นหัวรูปร่างประมาณนี้นะครับ ของเก๊ ยันตัวนี้ครับ จะแบนราบไปเลยนะครับ จะแบนราบและหัวตรงนี้จะไม่มีหลุมนะครับ บริเวณนี้จะไม่มีหลุมนะครับ จะแบนราบและเรียบไปเลยนะครับ อันนั้นคือเก๊นะครับ ของเก๊เขาเก๊ดีนะครับ เก๊เกือบเหมือนนะครับ เก๊มาใกล้เคียงนะครับ แต่เราก็มีจุดตำหนิสังเกตกันนะครับ ว่าของแท้ของเก๊เนี่ยจะประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ ผมดูด้านหลังเลยครับ แล้วเรามาส่องดูรายละเอียดต่างๆกันนะครับ รายละเอียดอื่นๆนะ ส่องดูที่ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือนี่เป็นที่มาของคำว่าหนังสือไม่ยืดนะครับ ไม่ยืดหลังมีจิกนะครับ นี่ นี่คือตัวหนังสือไม่ยืดจะต้องประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือไม่ยืดจะแบบนี้นะครับ หลังมีจิกนะครับ หลังมีจิก เราก็ดูหลุมบริเวณนี้สองหลุมนะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นที่มาของคำว่าหลังจิกนะครับ หลังจิก ประมาณนี้นะครับ ดู ดูที่ตัวหนังสือนะครับ กลับมาดูที่ตัวหนังสือ ตัวหนังสือเนี่ยจะต้องนูนชัดนะครับ นูนชัดเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ตัวหนังสือนะครับ ดูที่รูปร่างหน้าตาองค์พระนะครับ ดูที่ใบหน้าครับ ใบหน้าดวงตาหลวงพ่อเนี่ยจะคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ คมชัดเป็นเม็ดคมชัดนะครับ ดูที่เส้นผมนะครับ เห็นไหมครับ เส้นผมจะเป็นขีดจะเป็นริ้วๆนะครับ คมชัดแกะออกมาได้สวยงามนะครับ ดูที่เส้นหน้าผากนะครับ เส้นหน้าผากของหลวงพ่อ จะเป็นเส้นเส้นริ้วๆนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ดูที่ใบหน้าริมฝีปากเห็นไหมครับ ริมฝีปากใบหน้าก็แกะออกมาเป็นธรรมชาตินะครับ แกะออกมาสวยงามนะครับ แกะออกมาสวยงาม แกะออกมาละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ใบหน้า ดูที่ ริ้วจีวร ริ้วสังกตินะครับ ริ้วจีวรเนี่ยจะต้องเป็น เห็นไหมครับเขาแกะ
ผู้ช่วยผู้อำนวยการ
มาอ่านละเอียดนะครับ แกะมาอ่านละเอียดนะครับ
พัทยา
นี่ประมาณนี้นะครับ
อธิบายว่า
ริ้วจีวรจะเป็นริ้วจะเป็นเส้นสายนะครับ
ตอนนี้ มีอยู่สามข้อ
จะมีลายเป็นจุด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 เป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ
ที่คาดว่า ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วม
ประมาณนี้ครับริ้วจีวร
ประการแรก
ดูที่
การลดรูปแบบการหมุนเวียนของสภาพอากาศ
หัวไหล่หลวงพ่อดูที่หัวไหล่ดูที่เส้นเลือดที่แขนนะครับดูเส้นเลือดที่แขนนะครับ
ระดับน้ำทะเล และ
เห็นไหมครับ
เช่นเดียวกับมรสุมปีนี้
นี่ก็แกะออกมาสวยงามนะครับ แกะออกมาละเอียดนะครับพระรุ่นนี้นะ
และมหาสมุทรเดือดตะวันตก
แกะออกมาละเอียดนะครับ
จะทำให้ น้ำฝนเพิ่มขึ้น
ดูที่แขนฝั่งนี้ครับเห็นไหมครับนี่นะแขนฝั่งนี้แกะออกมา
และส่งผลต่อระดับน้ำในทะเลสาบ
เป็นธรรมชาตินะผมว่าเขาแกะออกมาเป็นธรรมชาตินะครับ
ประการที่สอง คาดว่า
ดูการวางมือนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับภูมิศาสตร์และธรณีวิทยา
มือนี่มือต้องซ้อนกันแบบนี้นะครับ
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนตัวของเมือง
ดูมือนะครับ ดูที่ ขาดูที่เข่านะครับ เห็นไหมครับ ดูที่ขาดูที่เข่าครับ ดูริ้วจีวรนะครับ นี่นะริ้วจีวรนี่
ขึ้นจากการตัดไม้ทำลายป่า
แกะออกมาเป็นธรรมชาตินะครับเหมือน
และการตกตะกอนของทะเลสาบ
มีชีวิตชีวานะครับ
ส่งผลต่อความลึกทะเลสาบ
นี่ดูที่ขานะครับดูที่
และทำให้น้ำ
นิ้วเท้านะครับนี่นิ้วเท้าจะแกะออกมาประมาณนี้นะครับ
ออกมาท่วมจังหวัด
ดูที่นิ้วเท้าครับ ดูที่สังกะเอ้ย ดูที่อาสนะนะครับ ดูที่อาสนะ ดูที่
ดรริชาร์ด
จุดไอไออาสนะรองนั่งนะครับเห็นไหมครับอาสนะรองนั่งเนี่ยเขาแกะออกมาเป็นลวดลายนะครับ
ว่า ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทะเลสาบแทนกันยิกา
เห็นไหมครับ นี่นะอาสนะนะครับ
มีปริมาณน้ำ
แกะออกมาเป็นลวดลายนะครับแกะออกมาเป็นเส้นสายเลยนะครับ
มากกว่าเจ็ดร้อยเก้าสิบ
การละเอียดนะครับ ผมว่า
ในรอบหลายปี
นี่ผมผมชอบดูนะครับเห็นไหมครับ
ซึ่งสาเหตุหลัก มาจากปริมาณ
เขาแกะออกมาละเอียดมากนะครับ นี่อาสนะนะครับ ดู ดูทั่วทั่วนะครับ เห็นไหมครับ นี่ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูเส้นเลือดนะครับ เห็นไหมครับ ดูเส้นเลือดที่แขนนะครับ
และอาจกลายเป็นการวางแผนมาตรการ
นี่พระรุ่นนี้นะครับ
ต่อผลกระทบที่เกิด
ผมว่าแกะออกมาสวยงามนะครับ
อนาคต
สวยงามละเอียดนะครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชาวบ้าน
นี่เป็น นี่เป็น
เพิ่มมากขึ้น
รูปร่างหน้าตาองค์พระเนี่ยจะประมาณนี้นะครับ แต่วงเล็บ
และทรัพย์สินเสียหาย
ของเก๊นะครับ ของเก๊ทำมาดีนะครับทำมาเกือบเหมือนนะครับ เกือบเหมือนมากนะครับ แต่มันก็มีจุดมีตำหนิที่เราสังเกตได้นะครับ ต่อไปดูที่ พื้นเหรียญนะครับ ดูพื้นเหรียญเนี่ยจะตึงเรียบนะครับ แต่อาจจะมีรอยแตกหรือมีหลุมมีบ่อ บ้างไม่เป็นไรนะครับ
เปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
อันนั้น รอยแตกหรือเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยมันเป็นธรรมชาติก่อนการปั๊มนะครับ
ในการปรับภูมิภาคองศาเซลเซียส
นี่ประมาณนี้ครับ
ภายในสิบปีข้างหน้า ก็จะส่งผลดี
พื้นเหรียญเนี่ยจะต้องไม่บวมนะครับจะไม่บวมนะครับ
เช่น น้ำในทะเลสาบ ในแง่ความสมดุลทางธรรมชาติได้
จะต้องไม่บวมนะครับ ของแท้นะครับ ด้านหน้านะครับ
รายงาน
ตำหนิของเก๊นะครับ
มูล
ด้านหน้าบอกตำหนิของเก๊นะครับ
กว่า ห้า
ตำหนิของเก๊ตรงด้านหน้านะครับ
ที่ได้รับผลกระทบ
ข้างๆใบหูหลวงพ่อฝั่งนี้นะครับ จะมีหลุม
มีนาคม
หลุมมรณะเล็กๆอยู่หนึ่งหลุมนะครับ
ตัวเลข ภายในประเทศ
นี่
กว่า หนึ่งแสน
ข้างๆใบหูนะครับ
พัน คน
ของเก๊เขาจะมีหลุมอยู่หนึ่งหลุมนะครับ
มาจากภัย
ปกติของแท้จะต้องไม่มีนะครับ แต่ของเก๊มีนะครับ ด้านหน้าจะมีหลุมข้างใบหูอยู่หนึ่งหลุมนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม พลิกดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหน้าเสร็จแล้วดูด้านหลังนะครับ อย่างที่ผมบอกอันดับแรกนะครับ ผมจะดูขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญจะต้องไม่หนานะครับ ไม่หนาเยอะนะครับ จะต้องประมาณนี้นะครับ ขอบเหรียญด้านหลังเนี่ย ความหนาความโตของขอบเหรียญเนี่ยจะต้องประมาณนี้นะครับ และขอบตัวตัดเนี่ยจะต้องมีครีบปลิ้นปลิ้นนะครับ จะต้องมีครีบปลิ้นปลิ้นนะครับ เหรียญนี้ครีบปลิ้นไม่เยอะนะครับ เหรียญนี้ครีบปลิ้นมีน้อยนะครับ เหรียญไหนที่มีเยอะเนี่ยเขาอาจจะเก็บด้วยตะไบนะครับ เขาจะเก็บด้วยตะไบนะครับ แต่เหรียญนี้อาจจะเป็นเพราะตัวตัดมันคมนะครับ ตัวตัดมันคมเขา รอยปลิ้นเนี่ยจึงจึงเกิดน้อยนะครับ จึงมีน้อย เขาไม่จำเป็นต้องเก็บด้วยตะไบนะครับ หลังจิก หลังจิกก็ดูตรงนี้ อ่า หลังจิกนะครับ แล้วมาดูที่ พื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญเห็นไหมครับ เหรียญนี้เนี่ยจะมีลายแปลกๆนะครับ ลายนี้นะครับ เกิดจาก เนื้อโลหะมันไม่เรียบครับ นี่นะ ลายบริเวณนี้ครับ ลายแบบนี้ครับ เกิดจากเนื้อโลหะเนี่ยมันไม่เรียบนะครับ เพราะตอนที่เขารีดโลหะเนี่ยเขารีดไม่เรียบ เวลาเขาปั๊มนะครับ ปั๊มปุ๊บทำให้มันเกิดหลุมเกิดบ่อแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เกิดร่องรอยเป็นหลุม เป็น เป็นบ่อประมาณนี้นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ดูง่ายๆนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ของเก๊ เขาจะไม่เอาเหรียญ ที่มีพื้นผิวเป็นตำหนิแบบนี้ไปตอดพิมพ์นะครับ ไปทำเป็นแบบนะครับ เพราะจะทำให้เหรียญเนี่ย เพราะจะทำให้ของเก๊ที่ได้มาเนี่ยจะเป็นตำหนิแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ก็ดูง่ายๆนะครับ มีบางเหรียญนะ มีบางเหรียญ ผมก็เคยเห็นนะครับ ที่มีพื้นผิวเป็นร่องรอยแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้เกิดจากตอนที่เขารีดนะครับ โลหะมันไม่เรียบ พอไม่เรียบเขาปั๊ม ปั๊มก็จะเป็น รอยแบบนี้นะครับ ดูที่ตัวยันนะครับ เห็นไหมครับ ตัวยันเนี่ยจะต้องนูนโทนะครับ นูนโตครับ หนาหนานะครับ หนาหนาคมคมชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ ตัวยันจะต้องหนาหนานะครับ ดูที่ยันตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ หัวยันตัวนี้นะครับ ของเก๊เขาทำไม่ได้นะครับ ของเก๊เขาจะทำออกมาเป็นแบนๆเรียบๆนะครับ หัวยันนะครับ หัวบริเวณนี้นะครับ นี่นะ หัวบริเวณนี้นะครับ หัวตรงนี้เลยนะครับ ของเก๊เขาจะทำแบบแบนเรียบราบนะครับ จะไม่มี จะไม่มีรูอยู่ตรงกลางนะครับ จะไม่มีรูอยู่ตรงกลางนะครับ ส่องดูนะครับ นี่จำตัวยันนี้ไว้เลยนะครับ ของเก๊เขาทำไม่ได้นะครับ ของเก๊เขาทำมามีตำหนินะครับ ตัวยันตรงนี้นะครับ ของแท้แบบนี้เท่านั้นนะครับ ของแท้จะแบบนี้เท่านั้นนะครับ ตัวยันนะครับ เอ่ออีกอย่างนะครับ อีกอย่างตำหนิของเก๊นะครับตำหนิของเก๊เนี่ย บริเวณนี้จะมีหลุมนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ จะมีหลุมมรณะเล็กๆนะครับ เล็กๆอยู่หนึ่งหลุมนะครับ ของเก๊นะ ของแท้จะต้องไม่มีนะครับ ของแท้จะต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ ของแท้ ย้ำนะครับ ของเก๊มีหลุมนะ พื้นเหรียญข้างๆตัวยันตรงนี้จะมีหลุมนะครับ แต่ ของแท้จะไม่มีหลุมนะ ของแท้ไม่มีหลุม ของเก๊มีหลุมจบนะครับ มาดูที่ รอยเจาะหูเหรียญนะครับ การเจาะหูเหรียญเหรียญนี้มันจะพิเศษนะครับ จะไม่เหมือนเจ้าบ้านนะครับ จะไม่เหมือนเหรียญอื่นนะครับ เหรียญนี้เขาจะเจาะจากด้านหลังนะครับ เจาะจากหลัง หลังเหรียญนะครับทะลุมาด้านหน้านะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ เจาะจากหลังนะครับ แล้วมาพลิ้นด้านหน้านะครับ ทำให้ด้านหน้าเนี่ยมีรอยครับ เห็นไหมครับ สังเกตได้ว่าด้านหน้าเนี่ยจะมีรอยปลิ้นของรูเจาะนะครับ ถามว่า เหรียญนี้ผิดธรรมชาติไหมก็ไม่ผิดธรรมชาตินะครับ เพราะ มีบางมีพระบางรุ่น มีหลายรุ่นนะครับ มีหลายรุ่นหลายเหรียญนะครับ ที่เจาะจากหลังทะลุมาด้านหน้านะครับ อาทิเช่นหลวงพ่อเอียดวัดหนองช้างเล่นนะครับ รุ่นแรกมีนะครับ เหรียญที่เจาะจากหลังทะลุมาด้านหน้า มีเยอะแยะนะครับ มีหลายเหรียญนะครับ อาจารย์นำวัดดอนศาลานะครับ อาจารย์นำรุ่นแรกเนี่ย ก็มีเหรียญที่เจาะจากหลังทะลุมาด้านหน้า ก็มีนะครับ มีนะครับ แบบนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ เจาะจากหลังนะครับ ทะลุ ไปด้านหน้าครับ ทำให้เกิดรอยปลิ้นอยู่ด้านหน้านะครับ จริงๆแล้วเหรียญทั่วไปทั่วไปนะครับ ปกติเขาจะเจาะจากหน้าทะลุมาหลังนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ดูมันก็เป็นธรรมชาติ เราก็ดูความเป็นธรรมชาติของกรรมวิธีการปั๊มนะครับ กรรมวิธีการทำนะครับ จุดอื่นนะครับ จุดอื่นเราก็ดูที่บริเวณ พื้นนะครับ ดูบริเวณพื้นของข้างๆหูเหรียญนะครับ จะมีเส้นสายเห็นไหมครับนี่นะ จะมีเส้นสายที่เขาเกิดจากร่องรอยการแกะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ อ้อ แล้วอีกอย่างนะครับ อีกอย่าง ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญของแท้นะครับ ขอบเหรียญของแท้เนี่ยจะต้องตั้งฉากนะครับ เห็นไหมครับนี่นะ ขอบเหรียญของแท้จะต้องตั้งฉาก และอาจจะมีบางจุดบ้างนะครับ ที่ขอบเหรียญของแท้ล้มนะครับ ล้มบริเวณนี้ เป็นปกติของการปั๊มนะครับ แล้วแต่นะครับ อาจจะล้มบริเวณนี้ ล้มบริเวณนี้ แต่ของแท้ตั้งฉาก ของเก๊จะมีอยู่หนึ่งจุดนะครับ ของเก๊บริเวณนี้เนี่ยขอบเหรียญมันจะล้มเลยนะครับ นี่นะ จากบริเวณนี้ขึ้นไปนะครับ ขึ้นบนนะครับ ขอบเหรียญของเก๊จะล้มนะครับ ของเก๊ขอบเหรียญจะล้มเลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้หนึ่งขอบเหรียญล้ม สอง ตรงนี้มีจุดมีหลุมมรณะอยู่นะครับของเก๊ หนึ่งจุดสองจุดขอบเหรียญของเก๊จะหนานะครับและรอยปลิ้นแบบนี้ของเก๊จะไม่มีนะครับนี่รอยปลิ้นนะครับอันนี้รอยปลิ้น ที่เกิดจากการตัดนะครับเกิดจากการตัด มาดูตัวตัดนะครับดูตัวตัด นี่ตัวตัดจะ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่นะตัวตัด ตัวตัดนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับตัวตัดหลวงพ่ออินรุ่นแรกนะครับ นี่ตัวตัดจะประมาณนี้นะครับ ทบทวนหน่อยนะครับทบทวนหน่อย เหรียญนิยมนะครับพิมพ์นิยมหนึ่งครับตัวหนังสือจะไม่ยืดนะครับตัวหนังสือจะต้องไม่ยืดนะครับ สองนะครับพิมพ์นิยมหลังเนี่ยจะต้องมีจิกนะครับ หลังมีจิกคือบริเวณนี้ครับนี่หนึ่งจุดสองจุดนี้ครับหลังมีจิก สามนะครับของแท้นะครับของแท้ ขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญรอบเหรียญเนี่ยจะต้องไม่หนานะครับจะต้องไม่หนานะครับจะต้องประมาณนี้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าหนาเนี่ยคือเก๊นะครับ และอีกจุดนึงครับ ตัวตัดเนี่ยจะต้องมีครีบปลิ้นนะครับปลิ้นเยอะปลิ้นน้อยต้องมีนะครับและบางเหรียญส่วนใหญ่นะครับจะมีการเก็บด้วยตะไบนะครับเนื่องจากเขาตัดแล้วขอบเหรียญมันปลิ้นเยอะนะครับเขาจึงต้องแต่ง ด้วยตะไบนะครับ ของแท้นะครับของแท้ยันตรงนี้จะต้องเป็นหัวลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับของเก๊เนี่ยเขาจะทำมาแบบแบนๆราบๆนะครับแบนราบไปเลยนะครับของเก๊นะครับหัวตัวยันตรงนี้จะไม่ใช่แบบนี้นะครับของเก๊นะครับ ตรงนี้จะมีจุดหนึ่งจุดนะครับมีหลุมอยู่หนึ่งหลุมอันนั้นเป็นหลุมมรณะสำหรับของเก๊นะครับ ของเก๊ นี่เป็นเทคนิคเป็นวิธีการดูเหรียญหลวงพ่ออินนะครับวัดย่านซื่อรุ่นแรกนะครับพิมพ์นิยมนะครับย้ำ ว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับส่วนพิมพ์ธรรมดาผมก็เคยทำคลิปลงไว้แล้วนะครับลองค้นหาย้อนหลังดูนะครับแต่เหรียญนั้นพิมพ์พิมพ์ธรรมดาเนี่ยเป็นเหรียญรมดำนะครับ จริงๆแล้วทั้งสองพิมพ์เนี่ยมีทั้งผิวไฟและผิวรมดำเหมือนกันนะครับมีทั้ง แบบผิวไฟและผิวรมดำเนี่ยทั้งสองพิมพ์มีครับมีทั้งสองสีสองแบบนะครับแต่ เหรียญนี้เป็นพิมพ์นิยมผิวไฟนะครับผิวไฟก็จะน่าจะแพงกว่าสักหน่อยนะครับผิวไฟเนี่ยน่าจะหายากกว่ารมดำสักหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนมี พระอยากจะแบ่งปันนะครับมีหลวงพ่ออินหรือว่าพระอื่นๆนะครับอยากจะแบ่งปันอยากจะ อยากจะขายนะครับ ลอง add ไลน์ครับนี่นะ add ไลน์เบอร์โทรนี้นะครับแล้วส่งรูปมาให้ผมดูนะครับผมถ้าพระแท้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับไม่ว่าจะเป็นพระสายไทยพระสายตรังหลวงพ่ออินวัดย่านซื่อเนี่ย ถ้ามีสภาพนี้ผมก็รับซื้อนะครับลองลองค้นหาดูนะครับลองค้นหาดูนะครับ นี่นะครับเป็นเทคนิค วิธีการดูหลวงพ่ออินประมาณนี้นะครับสำหรับสำหรับผมนะครับสำหรับผมก็ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ วิธีการดูเหรียญหลวงพ่ออินวัดย่านซื่อนะครับรุ่นแรกพิมพ์นิยมนะครับย้ำว่าเป็นพิมพ์นิยมเปลวไฟนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ